สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำหมี่กรอบสำหรับทำราดหน้ากันนะคะ สามารถเก็บได้เป็นสองอาทิตย์เลยนะคะ โดยการมัดปิดปากเนาะ แล้วก็มีวิธีการทำยังไงนะคะ ทอดออกมาแล้วอร่อย แล้วก็ไม่ขมด้วยนะคะ มีเทคนิคเคล็ดลับ ง่ายนิดเดียวเส้นผมบางภูเขาเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบหลักของเราก็จะมีน้ำมันสำหรับทอดแล้วก็ แผ่นบะหมี่นะคะ เอ้ยไม่ใช่เส้นบะหมี่ค่ะทุกคน เราก็จะมาทำการทอดเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะทอดเนี่ย เราต้องทำการ คลี่บะหมี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ บะหมี่ของเรา นี่ค่ะ เราจะเอา ส่วนของแป้งที่เคลือบของ ตัวบะหมี่เนี่ยออกก่อนนะคะ โดยวิธีการจับเขย่าแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมมันจะมีแป้งอยู่ เราก็จะไม่ใช้แป้งตัวนี้เขย่าให้ ให้ออกเยอะมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มีรสชาติขมแล้วก็ไหม้ในกระทะได้ค่ะ อย่างถ้าเราจะทอดนะคะ ทุกคนป้าอ้วนแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเตรียม หมี่ไว้เป็นกองๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการทอดแล้วก็เพราะว่าน้ำมันมันร้อนเราต้องลงเร็วนิดนึงค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีควันขึ้นสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำกลมๆแบบนี้วางลงไปเลยค่ะ เราสามารถ ทำแบบนี้ไว้ขายนะคะ ทุกคนใส่ถุงไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันใหม่นะคะ ถ้าเป็นน้ำมันเก่าเขาก็จะเหม็นหืนนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมเขาก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ เพื่อนๆหากสามารถใช้ถุงร้อนขนาด สิบคูณสิบห้า สามารถแพ็ค ตัวหมี่กรอบของเราเก็บไว้ เวลา ขายนะคะ สามารถเก็บไว้ได้ค่ะ เวลาขายค่อยเอาออกมาวางใส่จานเสิร์ฟให้ลูกค้าได้นะคะ เหลืองแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าปล่อยให้เหลืองมากกว่านี้เขาจะ มา มาไหม้ข้างนอกนะคะ ถ้าเราจะเตรียมเสิร์ฟเราก็สามารถใส่แบบใส่จานแบบนี้ไว้ได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเรา เราไม่เขย่าแป้งออกนะคะ เขาจะมีความไหม้ในนี้นะคะ เวลาเคี้ยวเข้าไปก็จะ ทำให้ขมนะคะ แต่ป้าอ้วนจะขออนุญาตลอง สังเกตได้ว่าขอบๆนี่ไหม้แล้วนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ คือไม่ปล่อยทิ้งไว้นะคะ เฝ้ารออย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเขาอาจจะไหม้ได้นะคะ เนี่ยได้แล้วนะคะ อืม น่าทานมากๆค่ะ นี่เลยค่ะ อืม หอมมากๆเลยท่านผู้ชม นี่ค่ะ ป้าอ้วนลืมบอกไป ป้าอ้วนใช้ไฟกลางนะคะ ทุกคน อ่อนมากก็ไม่ดีเนาะ เพราะว่าก็จะทำให้หมี่ของเราเนี่ยอมน้ำมันได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถ้าเราจะลูกค้าสั่งเราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าอ้วนลองชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ากรอบไหมนะคะ อือหือ อร่อยมากๆค่ะทุกคน มีความมันและความกรอบนะคะ ขมนี่ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราเขย่าแป้งออกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะ อืม อืม กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้นะคะ
คลิปของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามป้าอ้วน สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ หรือว่าคำติชมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ และขอขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ รายได้ส่วนหนึ่งป้าอ้วนจะไปซื้อวัตถุดิบในการมาทำอาหารให้เพื่อนๆดูคลิปถัดไปเลยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมหาเฮง เป็นวันแห่งรอยยิ้ม เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ